ดังต้นไม้ที่เติบโตงอกงามแข็งแกร่งแต่แขนงแผ่กิ่งก้านและดอกใบ ให้พวกเราได้พักพิงแอบอิงหัวใจให้เราใช้ฝากกายและเรียนรู้ เธอลำบากและยากไร้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่จะเชื่อมโยงคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวของครอบครัว โรงเรียนและก็สังคม เพื่อที่ทุกคนจะร่วมกันสร้างสังคมอุดมสุข และเด็กๆ จะได้เติบโตงดงามตามวัยค่ะ วันนี้ทางรายการจะเชื่อมโยงคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวของการศึกษา ที่ไม่ได้มีเพียงแค่กระดาษปริญญา แต่ได้เรียนรู้ถึงปริญญาชีวิต พร้อมนำกลับไปใช้ได้จริงให้เกิดผลกับชีวิตและชุมชนค่ะ กับสถาบันที่มีชื่อว่า สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน หรือมหาวิทยาลัยชีวิตนั่นเองค่ะ ในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ส่วนตอนนี้ไปชมข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์กันก่อน แล้วกลับมาพบกันหลังโฆษณาค่ะ
เผย 3 ต้นเหตุความขี้เกียจเฉื่อยชาของเด็กยุค 2012 The Institute for Neuropsychological Psychology ได้ศึกษาและทดสอบความสามารถทางร่างกายของเด็กอายุ 4-5 ปีจำนวน 60 คน ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเวสต์มิดแลนด์ประเทศอังกฤษพบว่า 1 ใน 3 ของเด็กกลุ่มนี้ประสบปัญหาไม่สามารถปฏิบัติในสิ่งที่นักวิจัยขอให้ทำได้ เช่น การยืนทรงตัวบนขาข้างเดียว 3 วินาที หรือการคลานในระยะทางสั้นๆได้อย่างที่ควรจะเป็น หากพิจารณาจากวิถีชีวิตของเด็กกลุ่มนี้พบว่ามี 3 ปัจจัยที่ส่งผลอย่างมากได้แก่ การนั่งในรถเข็นเด็กหรือคาร์ซีท การรับชมรายการทีวีหรือเล่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และการเรียนที่มุ่งเน้นผลการเรียนมากจนเกินไป การใช้เวลาอยู่นิ่งๆในรถเข็น หรือนั่งนิ่งๆหน้าจอทีวีจนมากเกินไปนั้น จะส่งผลต่อร่างกายของเด็กๆ เช่น ทำให้กล้ามเนื้อไม่พัฒนา ไม่สามารถมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดๆได้นานๆ ทำให้ขาดโอกาสที่จะปีนป่ายซุกซนตามประสาเด็ก และอาจส่งผลถึงการเรียนรู้ของเด็กในอนาคตอีกด้วย ขณะที่อีกสาเหตุหนึ่งของการทำให้เด็กไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างเพียงพอก็คือ การแข่งขันด้านผลการเรียนของลูกตนเองในบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครอง ทัศนคติเช่นนี้ทำให้เด็กมีชั่วโมงเรียนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงต้องนั่งทำการบ้านมากขึ้น จึงขาดโอกาสเล่นและเคลื่อนไหวตามประสาเด็กไปนั่นเอง ดังนั้นแล้ว หากต้องการที่จะฝึกฝนให้ลูกของตนมีความกระฉับกระเฉง เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วสมวัยจนลูกๆไม่ขี้เกียจเฉื่อยชา คุณพ่อคุณแม่ควรสนับสนุนให้ลูกๆได้ออกกำลังกายง่ายๆ อย่างการเล่นตามวัยดีกว่าค่ะ